ครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ <coughs> มาใส่ตัว ถังดักไอน้ำมันเครื่องของ flex กันครับพอดีซื้อมาไม่ได้ใส่โอ้ซื้อมาเป็นหลายเดือนแล้วครับไม่ได้ใส่นะครับ ของ flex นะครับซื้อมาพันหน่อยๆครับผมก็ปัญหาก็คือ รถ เราไปทำเทอร์โบมานะครับทีนี้ก็ ไปโมเทอร์โบมาทีนี้ <coughs> ต้องปล่อยสายไอน้ำมันเครื่องทิ้ง ด้านล่างนะครับนี่นะครับ แต่ไม่ได้ใส่ถังดักไอไว้ช่วยนะครับผมทีนี้พอปล่อยทิ้งด้านล่างมัน น้ำมันมันชอบหยดนะครับเดี๋ยวไปให้ดูนะครับผม
อันนี้ครับก็นี่เป็นสภาพน้ำมันที่มันหยดนะครับนี่
เนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องที่มันหยดจากสายระบายไอนะครับที่เรามาจอดไว้มันก็จะหยดแบบนี้ทุกวันทุกวันครับ ดำปีหมดเลยที่บ้าน นี่ก็จะใส่ ตัว ถังดักไอน้ำมันเครื่องดูครับ ว่า จะช่วย ได้ไหมนะครับเพราะว่า ขี้เกียจ เช็ดขี้เกียจถูแล้วครับพื้น หยดเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่ารถ พี่ๆเป็นกันบ้างไหมครับแต่ผมไปทำมาแล้วก็ปล่อยสายทิ้งก็ น้ำมันก็หยดเป็นที่เป็นที่แบบนี้ครับเนี่ยครับหยด นะครับ มันไม่มีขายึดครับผม ไม่มีขายึดอะไรนี่เขาให้รูมาสองรูอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องโมขาทำสร้างขามาเองครับ ก็จะยึดรอยอยู่แถวๆนี้นะครับ มันมีท่อเข้าท่อออกนี่ ท่อเข้าท่อออก ค่อยตัดสายนี้ซัดไปเลยนะครับผมยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวขอไป ออกแบบ ไอ้ฐานยึดตัวนี้ก่อนนะ ว่าจะออกมาประมาณไหนนะ แล้ว
นี่ก็เป็นของ flex นะครับตัว ถังดักไอก็โมขาชุดนี้เองนะครับ ก็ทำขาชุดนี้ออกมาแล้วก็ติดตั้ง
ก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมน็อตเดี๋ยวจะใช้น็อตยึดอีกทีนึงนะครับผม อันนี้ก็จะใช้น็อตยึดอีกทีนึงนะ ครับตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนะครับผม ถ่ายเองลำบากไหม บักจุ้งเบ้ย อันนี้นะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ นะครับ
ครับตอนนี้ก็ยัดสายเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ มีสาย เข้านะครับผมสายเข้าอันล่างนะครับด้านบนเป็นสายระบายออก ครับผม เดี๋ยวอันบนนี่ปล่อยลงพื้นนะครับเดี๋ยว ชุดนี้เราก็จะติดตั้งนี่ครับทำขาเองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับใช้งานไปก่อนลองดู นี่นะครับเดี๋ยวลองจะติดตั้งดู กับ ตำแหน่งใหม่ ที่ บอกไปขั้นต้นเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้ถ่ายยากจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวไปติดตั้งกันก่อนนะครับผม ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วนออกปุ๊บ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 นะครับแต่ ถ้ารถแต่งแล้วสำนักแต่งก็จะทำสวยงามกว่านี้นะครับแต่นี่ทำใช้เองครับลองดูครับผมว่าน้ำมันมันจะหยดลงพื้นอีกไหมนะครับผม ครับก็เป็นอันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่นะครับสายระบายไอวิ่งมาก็มาเข้า ท่อด้านล่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ท่อออกด้านบนนะครับผม ไม่รู้ว่าถ้าน้ำมันมันเต็มมันจะล้นไหมหรือยังไงนะครับก็ไม่เคยใส่สักที อันนี้ขาที่โมใส่เองนะครับผมเนี่ยก็ทำขาชุดนี้นะครับ ใส่น็อตเบอร์10โมใส่เองนะครับ นี่ เป็นขาตั้งมันมีรูอยู่แล้วครับก็ใช้รูเดิมของตัวรถแล้วก็เจาะเนาะเพิ่มตัวนึงครับผม เดี๋ยวลองไปสตาร์ทกันดูก่อนนะครับว่าจะเป็นไงบ้างเนาะ ครับเดี๋ยวก็จะขับรถ กลับที่บ้านนะครับดูว่าพรุ่งนี้เช้าไอ้ น้ำมันมันจะหยดใส่พื้นอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะไปเช็ดของเก่าออกทั้งหมดแล้วก็ ไปดูที่พื้นกันว่า ผมใส่ไอ้ ตัวถังดักไอ้น้ำมันของตัวนี้ไปแล้ว น้ำมันมันยังจะหยดใส่พื้นบ้านผมอีกไหมนะครับ ไปดูกันพรุ่งนี้อีกทีครับผมเดี๋ยวคืนนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ
หลังจากที่เราใส่ ถังดักไอน้ำมันเครื่อง ไป1วัน1คืนครับผม ก็เมื่อวานวิ่งรถ ประมาณ100 กว่าโลครับเรากลับมาบ้านตอนเย็น เราไปดูก่อนว่าน้ำมันจะหยดอยู่ไหม โอ้เยี่ยมครับถือว่า ได้ผลครับผม บ้านผมก็จะไม่เลอะน้ำมันอีกแล้วต่อไป <laughs> โอ้โห รู้งี้ใส่ตั้งนานแล้ว ครับ ดูสายออกก่อน ตอนนี้ก็เป็นสายระบายอีกอันหนึ่งนี่ สายเข้านี่สายออก ไม่มีน้ำมันหยดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับผม ไม่ต้องเช็ด ไม่ต้องถูพื้นอีกต่อไปครับผม ได้ผลครับแจ๋วเลยแต่ต้องดูระยะยาวว่าจะ ใช้ได้ดีไหมนะครับผม แน่นๆกันเลยทีเดียวเชียว ขาไม่มีขายก็ทำเองครับไม่ยาก เป็นช่างอยู่แล้ว อาจจะไม่สวยงามเท่าซื้อเขาแต่ว่าเอาเน้นใช้งานนะครับ โอเควันนี้ก็ตอบโจทย์ ได้ดีทีเดียวเชียวครับ สำหรับ ถังดักไอน้ำมันเครื่องของ flex นะครับผม ไม่เลอะแล้วนะครับ ไปดูปริมาณน้ำมันนะครับว่าไอ้ น้ำมันเครื่องที่มันออกมาจากสายระบายไอไปอยู่ในถังนี่ ประมาณ 500-600 โลเนี่ย เยอะไหมนะครับผม ปกติมันจะบ้วนลงพื้นเนาะ จะเลอะพื้นแต่ว่าตัวนี้เราก็มาใส่กับสาย ใส่กับชุด ถังดักไอเนาะนะครับผม <coughs> นะเอาน็อตไปก่อน เปิดดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีน้ำมันเครื่องอยู่ด้านล่างนะครับผม ดูปลายท่อหน่อยครับ ปลายท่อก็จะเยิ้มๆนิดๆนี่ ครับเดี๋ยวซูมให้ดู ปลายท่อ ก็จะเยิ้มๆมีเยิ้มๆหน่อยๆนะครับผม ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ลอง วัดดูเนาะ ลองวัดดูก่อนนะครับว่า เยอะไหมเดี๋ยวให้เยอะก็น่าจะ มันจะมีตัวด้านล่างนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ด้านล่างนี่ก็จะ เป็นตัวเดรนน้ำมันออกนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เต็ม จุ่มดูก่อนโอ้
โอ้ นี่ครับ เยอะอยู่นะครับผม โอ้ ครับ ดำปี๋เลยครับน้ำมันเครื่อง <coughs> โอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับ ติดตั้งไปแล้ว มีน้ำมันเครื่องออกมาก็เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวรอมันเต็มก่อนนะครับ เต็มแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยถ่ายออก ไม่รู้ว่าจะเอากลับไปใช้ น่าจะกลับไปใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพี่รู้ เคยเอาไปใช้ก็เดี๋ยวแนะนำผมมาได้นะครับผม เพราะผมก็ไม่เคย ผมก็เพิ่งติดไปครั้งแรก ก็น่าจะกลับเอาไปใส่ที่เดิมได้อยู่นะ อ่ะ เพราะสายระบายไอมันก็วนไปที่เดิมเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่ได้วนเข้าไป เราเอามันมาดักตรงนี้ <coughs> โอเคครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปถังติดตั้ง <coughs> ติดตั้งถังดักไอน้ำมันเครื่องนะครับผม ของอีซูซุ ดราก้อนอาย 2500 เทอร์โบนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมีของใหม่อะไรมาให้ดู จัดให้ครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ